โอ้ ขอโทษทีนะคะ พอดีเจ้าหนูนี่มันชอบตื่นตัวไม่เลือกเวลาเลยค่ะ เรื่องมันเริ่มจากที่ฉันกำลังครุ่นคิดเรื่องหย่ากับสามีเพราะของของเขามันเล็กเกินไป จนฉันตัดสินใจหนีไปพักใจที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งตามลำพัง ที่นั่น ฉันได้เจอกับคนที่ไม่คาดฝัน เพื่อนของสามีที่ของใหญ่ เบิ่มอย่างไม่น่าเชื่อดันมาพักอยู่ห้องข้างๆกัน ช่วงเวลาที่เรากำลังนั่งดื่มกันหน้าเตาบาร์บีคิว จู่ๆกางเกงของเขาก็ปริขาด เผยให้เห็นสิ่งที่ใหญ่โตมโหฬารจนฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองปรากฏอยู่ตรงหน้า จริงๆ แล้วตั้งแต่สมัยหนุ่มๆใครๆ ก็พูดกันว่าของใหญ่ขนาดนั้น ใครจะไปรับไหว คำพูดนั้นยิ่งทำให้หัวใจของฉันเต้นระรัว ในหัวสับสนอนหม่านไปหมด คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่นะ แล้วชีวิตของฉันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะเล่าเรื่องราวสุดช็อกที่ฉันได้ประสบมาให้ฟังค่ะ ก่อนจะเริ่มเรื่องฝากกดติดตาม กดไลค์ที่มุมขวาล่างของวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ ฉันชื่อมีจันชาค่ะ ปีนี้อายุ 55 ปีแล้ว สมัยสาวๆ ก็มีแต่คนชมว่าสวย ไปไหนมาไหนก็เป็นที่จับตามอง แต่พอแต่งงานมาได้ 30 กว่าปี ความสัมพันธ์กับสามีก็เริ่มห่างเหิน เราไม่ค่อยคุยกัน แถมยังมีเรื่องให้กระทบกระทั่งกันบ่อยขึ้นด้วย ที่สำคัญที่สุดคือ ตลอดชีวิตคู่ฉันไม่เคยมีความสุขกับเรื่องบนเตียงเลยสักครั้ง ของสามีมันทั้งเล็กและไม่สู้ ทำให้ฉันใช้ชีวิตโดยหลงลืมความเป็นผู้หญิงของตัวเองไปเลย เพื่อปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจ ฉันจึงหันไปออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งที่ฟิตเนสทุกวัน ฉันวิ่งบนลู่วิ่งจนเหงื่อท่วมตัว สควอทบริหารต้นขาและสะโพกจนเฟิร์มกระชับ การได้มองเห็นรูปร่างที่แข็งแรงของตัวเองในกระจกก็พอจะช่วยปลอบใจฉันได้บ้าง ที่นั่นมักจะมีสายตาของผู้ชายจับจ้องมาที่ฉันเสมอ โดยเฉพาะตอนที่ฉันก้มตัวลงจนสะโพกงอนเด่น สายตาเหนียวหนืดเหล่านั้น แม้จะน่ารำคาญ แต่ลึกๆ แล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกดีอย่างน่าประหลาด บางครั้งหลังออกจากฟิตเนส ก็มีหนุ่มๆเข้ามาทักทาย คือว่าคุณตรงสเปคผมมากเลยครับ อยากจะชวนไปดื่มกาแฟสักแก้ว ไม่ทราบว่าจะขอเบอร์ติดต่อได้ไหมครับ ชั่วขณะนั้นหัวใจฉันก็หวั่นไหว แต่ก็รีบดึงสติกลับมาแล้วตอบไปว่า ขอโทษนะคะ ฉันมีสามีแล้ว จากนั้นก็รีบเดินจากมา แต่พอกลับถึงบ้าน อาบน้ำเสร็จกำลังจะล้มตัวลงนอน คำพูดเรียบๆ ของสามี ก็ทำให้หัวใจฉันพังทลายลงอีกครั้ง รีบปิดไฟซะทีสิ อย่าทำเสียงดังน่ารำคาญ คำพูดนั้นทำให้ฉันเถียงไม่ออก ได้แต่นอนนิ่งๆอยู่ใต้ผ้าห่ม สามีที่นอนอยู่ข้างๆกลับรู้สึกห่างไกลราวกับคนแปลกหน้า ฉันก็ต้องทนเก็บความรู้สึกแบบนี้ไปอีกหนึ่งวัน หลายวันต่อมา ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ สามีกลับมาจากทำงานก็พูดขึ้นว่า เย็นนี้ธนากรเพื่อนฉันจะมานะ เตรียมกับแกล้มไว้ด้วย จะได้ดื่มกัน ทันใดนั้นหัวใจฉันก็หล่นวูบ ชื่อธนากรไม่ใช่ชื่อที่ฉันไม่รู้จัก ฉันรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าแก่ของสามี แต่การต้องเจอเขาที่บ้านเป็นครั้งแรกกลับทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เมื่ออาหารเย็นถูกจัดเตรียมไว้พร้อม สามีและคุณธนากรก็มานั่งล้อมวงกัน โชคดีที่คุณธนากรเป็นคนร่าเริง และเป็นกันเองกว่าที่คิด พอหย่าแล้วก็รู้สึกโล่งใจปนเหงาๆเหมือนกันนะครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย แต่แววตากลับฉายความเศร้าออกมา ส่วนสามีฉันก็เอาแต่โอ้อวดเรื่องบริษัทตัวเอง ฉันได้แต่ฝืนยิ้ม แต่ในใจกลับยิ่งรู้สึกห่างเหิน แต่แล้วจู่ๆ สายตาของฉันก็ไปหยุดอยู่ที่จุดที่ไม่คาดคิด ตัวตนอันน่าประหลาดที่นูนออกมาจากกางเกงของคุณธนากรที่กำลังนั่งอยู่ ชั่วขณะนั้นฉันแทบหยุดหายใจ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือขนาดใหญ่มหึมาที่เทียบกับของสามีไม่ได้เลย ฉันรีบละสายตา แต่ในหัวก็เริ่มสับสนวุ่นวาย ทำไมเราถึงคิดเรื่องแบบนี้ นี่มันไม่ถูกต้องนะ แม้จะพยายามตำหนิตัวเอง แต่ฉันก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปทางนั้นบ่อยๆ ความรู้สึกนี้มันช่างแปลกใหม่สำหรับฉันเหลือเกิน เมื่อวงเหลาเลิกรา คุณธนากรลุกขึ้นยืนแล้วพูดว่า พอหย่าแล้วอยู่คนเดียว เดี๋ยวนี้รู้สึกจิตตกบ่อยๆครับ การได้มาหัวเราะด้วยกันแบบนี้ทำให้ผมมีความสุขมากจริงๆ คำพูดของเขาทำให้หัวใจฉันสั่นไหวอย่างประหลาด คืนนั้นฉันข่มตาหลับไม่ลง ภาพของสามีที่เล็กจ้อยกับภาพของธนากรที่ใหญ่โตมโหฬารสลับกันไปมาในหัวทำให้ฉันอดเปรียบเทียบไม่ได้ แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าอย่าทำแบบนี้ แต่ความรู้สึกว่าวุ่นใจก็ไม่จางหายไปง่ายๆผ่านไปหลายวันจิตใจก็ยังไม่สมมา ฉันเลยระบายให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนจึงแนะนำว่า มณีจันเซอร์ แกน่าจะลองไปเที่ยวคนเดียวนะ ไปที่ที่วิวสวยๆ ไปจัดระเบียบความคิดตัวเองซะบ้าง คำพูดนั้นโดนใจฉันมาก ฉันเลยโกหกสามีว่าจะไปงานอดเพื่อน แล้วเก็บกระเป๋ามุ่งหน้าไปที่เขาใหญ่ จังหวัดนนคันราชสีมา ภาพทิวเขาและลำธารที่เคลื่อนผ่านนอกหน้าต่างรถบัสทำให้ฉันรู้สึกหายใจโล่งขึ้นมาบ้าง ที่นี่ไม่มีใครรู้จักเรา ไปพักผ่อนให้สบายใจสักพักเถอะ ฉันปลอบใจตัวเองแบบนั้น จนกระทั่งถึงรีสอร์ท ตอนที่กำลังเช็คอินที่ฟรอน ฉันก็ได้ยินเสียงคุ้นหูจากข้างๆจนตัวแข็งทื่อ พอหันไปก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง คุณธนาการยืนอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นความบังเอิญอะไรขนาดนี้ หัวใจฉันเต้นระรัว คุณธนากรเองก็ดูตกใจที่เห็นฉัน อ้าว คุณนมนีจันเซอร์ก็มาที่นี่เหรอครับ โลกกลมจริงๆเลยนะ ฉันอึ้งจนต้องฝืนยิ้มตอบกลับไป นั่นสิคะ ไม่คิดว่าจะได้เจอกันที่นี่ แม้ในใจจะกังวล แต่ก็อดรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ ช่วงเย็น ขณะที่ฉันกำลังเดินเล่นอยู่แถวนั้นแล้ว จะกลับเข้าห้อง คุณธนากรก็เดินเข้ามาทัก ทานข้าวเย็นคนเดียว คงจะเหงานะครับ มาทานบาร์บีคิวด้วยกันไหมครับ ชั่วขณะนั้นความคาดหวังบางอย่างก็ผุดขึ้นในใจ แต่ฉันก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ ก็ได้ค่ะ ทานคนเดียวก็คงจะเหงาจริงๆนั่นแหละค่ะ งั้นทานด้วยกันนะคะ ฉันแสงทำเป็นใจเย็นแล้วพยักหน้า แต่ในใจนั้นเต้นรัวด้วยความดีใจ เนื้อย่างบนเตาถ่านส่งเสียงเฉาๆ เปลวไฟที่ลุกโชนทำให้เกิดเสียงแตกเปรี้ยอย่างน่าฟัง พอเราดื่มเบียร์กันไปได้สักพัก บรรยากาศก็เริ่มผ่อนคลาย ตอนแรกเราคุยกันเรื่องสัพเพเหระอย่างเรื่องดินฟ้าอากาศและสถานที่ท่องเที่ยว แต่พอแอลกอฮอล์เริ่มออกฤทธิ์ สีหน้าของคุณธนากรก็จริงจังขึ้น จริงๆ ตอนหย่าผมก็ลำบากใจมากนะครับ เพราะว่าของของผมมันใหญ่กว่าคนอื่นมาก ดูเหมือนว่ามันจะสร้างความเจ็บปวดให้กับอีกฝ่าย เขาเล่าต่ออย่างเรียบเฉย ภรรยาผมพูดทุกวันเลยว่า คุณมันไม่ใช่คน แต่เป็นสัตว์ประหลาด จะใหญ่ไปถึงไหน มันเจ็บจนจะตายอยู่แล้ว เสียงตะโกนของเธอ วันนั้นยังดังก้องอยู่ในหูผมอยู่เลย สุดท้ายเรื่องนี้ก็สะสมจนความสัมพันธ์ของเราต้องจบลง คำพูดของเขาทำให้ฉันตกใจมาก มันเป็นปัญหาที่ตรงกันข้ามกับสามีฉันโดยสิ้นเชิง สามีฉันเล็กเกินไปจนฉันไม่เคยมีความสุขเลยสักครั้ง แต่คุณธนากรกลับต้องเลิกกับภรรยา เพราะมันใหญ่เกินไป หัวใจข้างหนึ่งของฉันเต้นระรัว เกิดความรู้สึกประหลาดที่อธิบายไม่ถูกขึ้นมา ฉันได้แต่ลูบแก้วเบียร์ไปมาเพื่อหลบสายตา แต่ในใจตอนนี้ความสงสัยใคร่รู้มันมีมากกว่าความอึดอัดเสียแล้ว ถ้าได้นอนกับผู้ชายที่ของใหญ่ขนาดนั้น มันจะรู้สึกยังไงกันนะ จินตนาการที่ไม่ควรคิดวนเวียนอยู่ในหัว คุณธนากรมองสีหน้าฉันแล้วพูดต่อ อยู่คนเดียวมันก็เงียบดีนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมีเรื่องให้หัวเราะเลย การได้มานั่งคุย นั่งหัวเราะกับคุณมณีจันสาหน้าเตาไฟแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนได้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แววตาของเขาไม่ได้ล้อเล่น แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันอบอุ่นขึ้นมา แต่แล้วก็กลับสับสน ไม่ได้นะ เขาเป็นเพื่อนของสามีเรา แต่ที่ผ่านมาเราเคยได้ใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงจริง ๆ บ้างหรือเปล่า จิตใจฉันสับสนอลหม่านไปตามฤทธิ์แอลกอฮอล์ เมื่อเวลาผ่านไป บทสนทนาของเราก็ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ฉันเริ่มระบายเรื่องที่ไม่เคยคิดจะพูดออกมา จริงๆ แล้วฉันก็ห่างเหินกับสามีมานานแล้วค่ะ เราอยู่ด้วยกันแค่เพราะความผูกพันที่ผ่านมา ไม่มีความสุข ไม่เข้าใจกัน และบอกตามตรงนะคะ ของสามีมันเล็กเกินไป จนฉันไม่เคยรู้สึกถึงความสุขในฐานะผู้หญิงเลยสักครั้ง ฉันเองก็ยังตกใจกับสิ่งที่ตัวเองพูดออกไป คุณธนากรนั่งฟังอย่างเงียบๆ แล้วพยักหน้าเบาๆ ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับ ขนาดผมที่เคยคิดว่าของใหญ่คือดีเสมอมา ก็ยังกลายเป็นภาระที่น่าอึดอัดสำหรับใครบางคน ทันใดนั้น เปลวไฟในเตาก็ลุกโชนขึ้น เสียงเนื้ออย่างดังเฉาๆชัดเจนกว่าเดิม เราสองคนนั่งดื่มเงียบๆอยู่พักใหญ่ ลมหายใจ และสายตาของเราประสานกัน ก่อให้เกิดความตึงเครียดที่น่าประหลาด ฉันพยายามดึงสติตัวเอง ไม่ได้นะ อย่าทำแบบนี้ แต่ทำไมหัวใจถึงเต้นแรงขนาดนี้ ฉันพยายามหาเหตุผลว่าคงเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ แต่ความสั่นไหวนั้นมันช่างชัดเจนเหลือเกิน เมื่อดื่มเบียร์หมดแก้ว หน้าฉันก็ร้อนเผา ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงไฟจากเตาถ่าน หรือเพราะอารมณ์ในใจกันแน่ ฉันก้มหน้าหลบสายตาคุณธนากร แต่หัวใจก็ยังคงสั่นไหวไม่หยุด ในที่สุดฉันก็ทนไม่ไหว ระบายความในใจออกไป จริงๆ แล้ว ของสามีมันเล็กเกินไป จนฉันไม่เคยมีความสุขเลยตลอดชีวิต จนตอนนี้ฉันคิดเรื่องหย่าอยู่ค่ะ พอนึกถึงหน้าสามีทีไรก็รู้สึกหู รู้สึกว่าชีวิตที่ทนอยู่กับโชคชะตาแบบนี้ มันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน พอพูดจบน้ำตาก็ไหลออกมา ฉันตกใจรีบใช้มือปาดน้ำตา แต่ก็กลั้นเสียงสะอื้นไว้ไม่อยู่ คุณธนากรเห็นดังนั้น ก็ค่อยๆ ขยับเข้ามาใกล้ๆ เขาวางมือบนไหล่ฉันแล้ว ตบเบาๆ เพื่อปลอบใจ คุณนำนีจันเซอร์คงทนอยู่คนเดียวมานานเกินไปแล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยวางความรู้สึกนั้นลงบ้างก็ได้ คำพูดที่นุ่มนวลและอ่อนโยนของเขายิ่งทำให้ฉันร้องไห้หนักกว่าเดิม และในตอนนั้นเอง ขณะที่ฉันก้มหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น สายตาของคุณธนากรก็เหลือบไปเห็นขาของฉัน ทันทีที่เขามองเห็นต้นขาที่เฟิร์มกระชับจากการออกกำลังกาย ร่างกายของเขาก็มีปฏิกิริยาขึ้นมาทันที มือที่วางบนไหล่ฉันสั่นเล็กน้อย จากนั้นกางเกงของเขาก็พองตัวตึงเปรี๊ยะขึ้นมาทันที แล้วก็มีเสียง แควดังขึ้น กางเกงของเขาขาดออกอย่างกระทันหัน ฉันตกใจจนแทบลืมหายใจ สิ่งที่ใหญ่โตมโหมหานจนไม่น่าเชื่อทะลุออกมาจากกางเกง ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้หัวใจฉันเต้นโครมคราม หน้าเห่อร้อนขึ้นมาทันที คุณธนากรหน้าแดงก่ำแล้วหัวเราะแห้งๆ โอ้ ขอโทษทีนะครับ พอดีเจ้าหนูนี่มันชอบตื่นตัวไม่เลือกเวลา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเขินอายปนความภาคภูมิใจอย่างประหลาด วินาทีนั้นฉันไม่สามารถละสายตาไปได้อีกแล้ว ต่อหน้าตัวตนอันยิ่งใหญ่ที่เทียบกับของสามีไม่ได้เลย ความกระหายในใจของฉันก็ระเบิดออกมาพร้อมกัน ในหัวสับสนอนหม่านไปหมด แต่สุดท้ายฉันก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อีกต่อไป ขณะที่น้ำตายังไม่ทันแห้ง ร่างกายของฉันก็เคลื่อนไหวไปก่อน ฉันพุ่งเข้าไปจูบคุณธนากรอย่างไม่รู้ตัว เขานิ่งอึ้งไปชั่วครู่ ก่อนจะดึงฉันเข้าไปกอดแน่น ใต้แสงไฟ เงาของเราสองคนทาบทับเป็นหนึ่งเดียว จูบของเราเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ฉันและคุณธนากรต่างกอดกันแน่นแล้ว เดินเข้าไปในห้อง เราไม่สามารถหยุดมันได้อีกแล้ว เมื่อเข้ามาในห้อง หัวใจของฉันก็เต้นราวกับจะหลุดออกมา แสงไฟสลัวและเสียงลมพัดจากนอกหน้าต่าง เมื่อครู่ฉันยังสั่นไหวเพราะน้ำตาและฤทธิ์แอลกอฮอล์ แต่ตอนนี้ร่างกายกลับสั่นเทาด้วยเหตุผลที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คุณธนากรมองฉันแล้วพูดว่า คุณนมนีจันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคิดว่าจะต้องเสียใจทีหลัง บอกผมตอนนี้ได้เลยนะ แต่แววตาของเขากลับลุกโชนไปด้วย ไฟปรารถนาเช่นเดียวกับฉัน ฉันไม่ตอบ แต่เลือกที่จะโผล่เข้ากอดเขาแทน ความร้อนแรงที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนแผ่ซ่านเข้ามา ในใจฉันร่ำร้องนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ได้นะ อย่าทำแบบนี้ แต่ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ความตื่นเต้นและความสั่นไหวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนตอนอยู่กับสามี กำลังเขย่าตัวตนทั้งหมดของฉันในวินาทีนี้ เมื่อริมฝีปากของเขาบดเบียดเข้ามา ในหัวฉันก็ขาวโพลน ลมหายใจของเราพัวพันกัน จนแทบจะหลอมละลาย ในวินาทีนั้นเอง ฉันก็ได้ตระหนักว่า ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาร่างกาย และจิตใจของฉันโหยหามากแค่ไหน ตอนอยู่กับสามี ฉันใช้ชีวิตในฐานะภรรยา เท่านั้น แต่ในวินาทีนี้ ฉันได้กลับมาสัมผัสถึงความเป็นผู้หญิง เป็นครั้งแรก คุณธนากรกอดฉันอย่างระมัดระวัง แต่ก็ดุดัน ทุกสัมผัสของเขาราวกับจะหลอมละลายร่างกายของฉัน ของใหญ่มันดีอย่างนี้นี่เอง คำพูดนี้หลุดออกมาจากปากฉัน โดยไม่รู้ตัว คุณธนากรหอบหายใจแล้วกระซิบว่า ขอบคุณนะครับ คุณมณีจันทร์สะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวาแบบนี้มานานมากแล้ว ผมเคยคิดว่าความใหญ่ของตัวเองเป็นปัญหามาตลอด แต่ตอนนี้ผมกลับรู้สึกว่าตัวตนของผมได้รับการยอมรับเป็นครั้งแรก น้ำตาฉันไหลรินออกมา มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความโศกเศร้า แต่เป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อย เมื่อความปรารถนาและความเหงาที่ถูกกดทับไว้ได้ระเบิดออกมาเป็นอิสระ ค่ำคืนนั้นล่วงเลยไป ทุกอย่างช่างแปลกใหม่ และน่ากลัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเวลาที่วิเศษที่สุดในชีวิตของฉัน แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามา ร่างกายที่ชุ่มเหงื่อยังคงสั่นเทา แต่จิตใจกลับสงบอย่างน่าประหลาด คุณธนากรที่กำลังปรับลมหายใจอยู่กุมมือฉันไว้แน่นแล้วพูดว่า วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดในชีวิตเลยครับ ในที่สุดชีวิตของผมก็เหมือนได้รับการปลอบโยน ฉันพยักหน้าเบาๆ แล้วตอบว่า ฉันก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ฉันเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นผู้หญิงจริงๆ เสียงของฉันสั่นเครือ แต่มันไม่ใช่ความอาย แต่เป็นความรู้สึกจากใจจริง เสียงเข็มนาฬิกาบนโต๊ะข้างเตียงดังชัดเจนเป็นพิเศษ ราวกับว่าความว่างเปล่าอันยาวนานในชีวิตของฉันได้สิ้นสุดลง และช่วงเวลาใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวินาทีนั้น ฉันไม่รู้สึกอิจฉาใครในโลกนี้เลย หลังจากกลับมาจากรีสอร์ท จิตใจของฉันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แม้แต่ตอนที่ส่องกระจกก็ยังรู้สึกแตกต่าง ก่อนหน้านี้ ในกระจกมีแต่ใบหน้าที่เหนื่อยล้าและอ่อนแรง แต่ตอนนี้แววตาของฉันกลับมีชีวิตชีวา แต่ในขณะเดียวกัน ความคิดที่หนักอึ้งและซับซ้อนก็กดทับอยู่ในหัว ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะไม่สามารถใช้ชีวิตจอมปลอมภายใต้ชายคาเดียวกับสามีได้อีกต่อไป เย็นวันนั้น ขณะที่สามีกำลังนั่งทานข้าวอยู่ที่โต๊ะอาหาร ฉันก็เอ่ยขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เราหย่ากันเถอะค่ะ เสียงของฉันสั่น แต่หนักแน่น สามีวางช้อนลงแล้วจ้องหน้าฉัน ว่าไงนะ มณีจันทร์เชออยู่ๆเป็นอะไรไป พูดจะไร้สาระ สีหน้าเขาบิดเบี้ยวราวกับโลกกำลังจะถล่ม ฉันไม่หลบสายตาเขา ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วค่ะ จริงๆ แล้วเราไม่ได้เป็นสามีภรรยากันมานานแล้ว ทั้งคำพูด ความรู้สึก และร่างกาย มันขาดสะบั้นไปหมดแล้ว สามีถอนหายใจแล้วส่ายหน้า แต่ฉันยังคงยืนกราน ตอนนั้นเองพีรพัฒน์ลูกชายของฉันก็เดินเข้ามา เขาสังเกตเห็นสถานการณ์แล้วถามด้วยน้ำเสียงตกใจ แม่ครับ เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะครับ หย่าเหรอครับ จริงเหรอ แววตาของเขาสั่นไหว ใช่ลูก แม่จะหย่า เมื่อฉันตอบไป สีหน้าลูกชายก็ซีดเผือด แม่ครับ ได้โปรดรักโสดครอบครัวของเราไว้ เถอะครับ พ่อก็อายุมากแล้ว แถมตอนนี้เรายังมีปัญหาเรื่องบ้านอีก การหย่าไม่ใช่ทางออกนะครับ เขาพยายามอ้อนวอนอย่างสุดชีวิต แต่ฉันไม่หวั่นไหว พีรพัฒน์ก่อนที่แม่จะเป็นแม่ของลูก แม่ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะ การใช้ชีวิตหลอกตัวเอง กักขังหัวใจตัวเอง แม่จะหยุดมันเสียที แม่ขอโทษนะลูก แต่แม่เองก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ลูกชายส่ายหน้าแล้ว ระเบิดอารมณ์ออกมา แม่ทนมาได้ตั้งนานแล้วนี่ครับ ทนอีกหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมต้องมาเป็นตอนนี้ด้วย เสียงของเขา แทบจะเป็นเสียงกรีดร้อง ฉันมองลูกชายด้วยดวงตาที่คลอไปด้วยน้ำตา ลูกยังไม่เข้าใจหรอก ว่าการใช้ชีวิตที่รักใครสักคน แต่กลับไม่เคยได้เป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงมานานหลายปีมันยาวนาน และเจ็บปวดแค่ไหน แม่ไม่อยากใช้ชีวิตในความเจ็บปวดนั้นอีกต่อไปแล้ว พีรพัฒน์ทันนิ่งเงียบไปพักใหญ่ สุดท้ายเขาก็เดินเข้าห้องแล้วปิดประตูใส่ ส่วนสามีก็แสงทำเป็นไม่สนใจคำพูดของฉันแล้วเปิดทีวี บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเงียบที่เยือกเย็น แต่ใจของฉันกลับชัดเจนยิ่งขึ้น ฉันรู้ดีว่าไม่มีทางหันหลังกลับอีกแล้ว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ภาพช่วงเวลาอันร้อนแรงที่รีสอร์ทสลับกับใบหน้าที่เย็นชาของสามีวนเวียนอยู่ในหัว และในใจของฉันก็มีเพียงคำตอบเดียวที่ดังก้องอยู่ ตอนนี้ฉันต้องใช้ชีวิตของตัวเอง หลายวันผ่านไป ฉันยังคงอยู่ในบ้านเดียวกับสามี แต่ใจของฉันลอยไปไกลแล้ว หลังจากที่ฉันเอ่ยเรื่องหย่า สามีก็ยิ่งเย็นชากว่าเดิม เขาจะพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็นและไม่ยอมสบตาด้วยซ้ำ ท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้น พีรทัศน์ลูกชายของฉันก็ยิ่งดูสับสน จนกระทั่งวันหนึ่ง พีรพัฒน์กลับบ้านดึกกว่าปกติ ใบหน้าของเขาซีดเผือด ในมือถือโทรศัพท์ไว้แน่น ทันทีที่เข้าห้องมาเขาก็เรียกฉัน แม่ครับ ดูนี่สิ น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ บนหน้าจอโทรศัพท์มีรูปอยู่2-3ใบ เป็นภาพร้านกาแฟที่ไม่คุ้นตา และในนั้นมีภาพสามีของฉันกำลังจับมือกับผู้หญิงคนหนึ่งพลางหัวเราะอย่างสนิทสนม ข้างๆเขาคือพนักงานสาว ทั้งสองกำลังสบตากันและยิ้มให้กัน ชั่วขณะนั้นหัวใจฉันก็หล่นวูบ เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆ ความว่างเปล่าและความเหงาที่ฉันรู้สึกมาตลอดหลายปีไม่ใช่ความผิดของฉันเพียงคนเดียว พีรพัฒน์กัดฟันพูดว่า แม่ครับ พ่อเป็นคนแบบนี้เอง มันไม่ใช่ความผิดของแม่เลย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงเจ็บปวด ในแววตาของเขา มีทั้งความโกรธและความผิดหวัง ตอนนั้นเองสามีก็เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น พอฉันยื่นโทรศัพท์ให้ดู เขาก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะฝืนยิ้มแล้วพูดว่า นั่นก็แค่ดูแลลูกน้อง ไม่มีอะไรหรอก แต่เสียงของเขาสั่นเครือ ฉันตอบกลับอย่างเด็ดเดี่ยว คุณก็พูดว่าไม่มีอะไรแบบนี้มาตลอด แต่เพราะเรื่องที่ไม่มีอะไร ของคุณนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันเสียเวลาไปทั้งชีวิต เสียงของฉันไม่สั่นไหว พี่พัฒนยืนอยู่ตรงนั้นแล้วตะโกนใส่พ่อ พ่อครับ พอได้แล้ว ที่แม่ขอหย่าก็เพราะพ่อสินะ แม่ครับ แม่ไม่ต้องทนอีกต่อไปแล้วนะ ผมจะอยู่ข้างแม่เอง คำพูดนั้นของลูกชายทำให้น้ำตาฉันไหลทะลักออกมา ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บใจ หรือเสียใจ แต่เป็นเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของฉันเลย แต่ตอนนี้ลูกชายกลับมายืนอยู่ข้างฉัน ความรู้สึกตื้นตันมันท่วมท้นไปหมด สามีไม่สามารถพูดอะไรได้อีก สีหน้าเขาแข็งทื่อ สายตาทอดมองลงพื้น ฉันไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย ในที่สุดความแน่วแน่ของฉัน ก็ได้รับการพิสูจน์แล้ว ความเชื่อมั่นนั้นฝังลึกลงในใจ คืนนั้นฉันเปิดหน้าต่างมองท้องฟ้ายามค่ำคืน อากาศเย็นเป็นพิเศษ แต่ใจของฉันกลับอบอุ่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ฉันมองเห็นความหวังที่จะได้ชีวิตของตัวเอง กลับคืนมาอย่างชัดเจน การหย่ากับสามีดำเนินไปเร็วกว่าที่คิด เพราะใจของเราทั้งคู่ต่างก็จากกันไปนานแล้ว เหลือเพียงแค่ขั้นตอนทางกฎหมายเท่านั้น วินาทีที่ฉันจนปากกาเซ็นชื่อลงในเอกสาร ฉันกลับรู้สึกส่งบทนิ่ง เหมือนได้เดินออกมาจากอุโมงค์อันมืดมิด สามีพยายามรักษาหน้าจนถึงที่สุด ฉันทำผิดอะไรร้ายแรงนักหนา ถึงต้องมาทำกันขนาดนี้ เขาทำหน้าเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำจนวินาทีสุดท้าย แต่คำพูดเหล่านั้นไม่สามารถสั่นคลอนหัวใจของฉันได้อีกต่อไปแล้ว เพราะข้างหน้าฉันมีเส้นทางใหม่เปิดรออยู่ หลายวันต่อมา ฉันนึกถึงความทรงจำที่รีสอร์ทแล้วนัดพบกับคุณธนากรอีกครั้ง เขาทักทายฉันด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลายกว่าเดิมมาก ในที่สุดก็เริ่มต้นจริง ๆ แล้วสินะครับ คุณนำนีจันเซอร์ ที่ผ่านมาคงลำบากมาก คำพูดนั้นทำให้ขอบตาฉันร้อนเผาขึ้นมาอีกครั้ง เราสองคนช่วยกันเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆ บนป้ายร้าน ฉันเขียนด้วยลายมือตัวเองว่าวสันต์ฤดูครั้งที่สอง ผู้คนเดินผ่านไปมาหน้าร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ ต่างก็หยุดมอง ฉันได้ดูแลทรงผมให้ลูกค้าและรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตที่มีความหมายต่างจากเมื่อก่อน คุณธนากรคอยอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ไม่ใช่ของขวัญราคาแพง หรือคำพูดสวยหรู แต่การได้หัวเราะด้วยกัน ทานข้าวด้วยกันในทุกๆวัน คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน เราต่างเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้กันและกัน เรียนรู้ความหมายของความรักที่มาถึงช้าอีกครั้ง วันหนึ่งคุณธนากรกุมมือฉันไว้แน่นแล้วพูดว่า คุณนมนีจันสาครับสำหรับผมตอนนี้คือ ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตเลย สมัยก่อนตัวตนของผมที่เคยคิดว่าเป็นภาระ ตอนนี้กลับรู้สึกสบายใจเป็นครั้งแรกเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณ ฉันพยักหน้าแล้วตอบว่า ฉันก็เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ฉันเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองได้มีชีวิตในฐานะผู้หญิงจริง ๆ แม้จะช้าไปหน่อย แต่มันก็เลยยิ่งมีค่า ระหว่างทางกลับบ้านหลังจากปิดร้าน แสงอาทิตย์ยามเย็นย้อมตรอกซอยให้เป็นสีแดง ฉันเจิดคิดขึ้นมาว่า คนเรามักจะหลอกตัวเองเพราะอายุ และหน้าตาทางสังคม แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความกล้าที่จะตามหาความสุขของตัวเอง ฉันอยากจะบอกผู้ชมทุกท่านว่า ไม่ว่าจะรู้สึกว่าสายเกินไป หรือต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายแค่ไหน อายุไม่ใช่อุปสรรคในการตามหาความรัก และความสุขที่หัวใจปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ ฉันอาจจะตระหนักได้ช้า แต่ก็ยิ่งทำให้รู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ขอให้ทุกท่านจงกล้าหาญและตามหา วสันต์รีดดูครั้งที่สองของตัวเองให้เจอนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ